ครับวันนี้มาทำเอ่อเอ่อการ swap battery นะครับ ก็จะมีประโยชน์มากเลยในเรื่องของการชาร์จในการเปลี่ยนสับเปลี่ยนแบตนะครับทำให้มันสามารถที่จะเอ่อ เอาไปใช้ได้รวดเร็วนะครับ ถ้ามีแบตสองลูกก็สามารถทำอย่างนี้ได้เนาะนี่ก็ใส่เป็นปลั๊กอย่างนี้นะครับ นี่ก็ถ้ามีนั่นก็สามารถ ที่จะเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย ถอดมาด้านนอกนะครับ แล้วก็เสียบชาร์จประมาณนี้เนาะ นี่ นี่เสียบประมาณนี้เลย ชาร์จชาร์จด้านนอกได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปยกใส่ได้ เวลานั่น เดี๋ยวก็เอาไปต่อเข้ากับปลั๊กอย่างนี้นะครับ เสียบ นี่เลย เป็นปลั๊กแอนเดอร์สันนะครับ เนี่ยต่อเข้ากับกล่อง เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ มันใหญ่ไปนะครับ ตัวเบรกเกอร์นะครับ อ่าพอเป็นแนวทางนะครับ แบบนี้สามารถยกเปลี่ยนสลับเปลี่ยนได้ครับ สามารถที่จะทำ